มาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสามิ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริส
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิ
อ่าให้รอบเอาให้รอบเลย ดึงไปให้รอบเลย ดึงไปเลย ดึงไปดึงไปโอเค ดึงมา หลวงพ่อมาผูกเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดก่อน อ่า อืมดึงดึงดึงเชือกมาก่อน เอาวางเลยครับวางเลย ขอบล่างครับขอบล่าง เอาลงเอาเลย พี่ใหม่คุกเข่าลงแล้วก็กราบหน้าผากแตะที่ผ้ากราบลง น้อมจิตตั้งใจอธิษฐาน เอ่ยชื่อเอ่ยนามของตัวเองว่าข้าพเจ้าได้ น้อมนำผ้าที่มีสีอุทองนี้มาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและไปกล่าวคำอธิษฐานตรงที่โล่งๆฝั่งทางโน้นนะครับ แล้วก็เสร็จกราบเสร็จเรียบร้อยก็จะอิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต อิมังวัฏถัง สัปปริวรัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ สาธุโนพันเต อะยังอิมินาวัฏเถนะ พุทธัสสะปูชา อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทีนันจา
ปิยะชนานัง
ปิยะชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผ้าผืนนี้
ผ้าผืนนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ขอน้อมนำมาถวาย
ขอน้อมนำมาถวาย
เป็นเครื่องสักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่พระธาตุเจดีย์ภูเขาทอง
แด่พระธาตุเจดีย์ภูเขาทอง
เป็นเจตนาดำรง รักษาพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องหมาย แห่งคุณงามความดี ข้าพเจ้า ขอนำส่งผลบุญนี้ ให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
ขอมารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญนี้ แก่เปรตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมายไม่มีประมาณ ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดา แก่เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ขอท่านจงรู้เห็นเป็นพยาน
ขอท่านจงรู้เห็นเป็นพยาน
ในทานของข้าพเจ้า
ในทานของข้าพเจ้า
ในศรัทธาของข้าพเจ้า บุญใดกุศลใด ที่สำเร็จแล้ว ในวันนี้ ขอให้เป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นบารมีต่อบารมี ประสิทธิ์ประสาทพร ให้ข้าพเจ้า ผู้มีนามว่า พระมหาธนเดชธรรมปัญโยจะกระทำการสิ่งใด ในปัตตภีนี้ ขอการงานนั้น จงพลันสำเร็จ จะเดินทางไปในทิศหนตำบลใด ในทิศทั้งสี่ จงมีแต่คนรัก จงมีแต่คนเมตตา จงมีแต่คนอุปถัมภ์ คนดีจงเข้ามา คนไม่ดีจงออกไป สิ่งดีๆจงเข้ามา สิ่งไม่ดีอย่าเข้าใกล้ คำสาบานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ตั้งแต่หนหลัง จนถึงปัจจุบัน จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี อย่าได้ส่งผล อย่าได้มีโทษ อย่าได้มีเวร ต่อชีวิตต่อการงาน ต่อการเงิน ต่อครอบครัว โรคร้าย ที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญ ด้วยพุทธานุภาพ และจิตตานุภาพ พร้อมทั้งบุญกุศลในครั้งนี้ ขอคำอธิษฐานจิตของข้าพเจ้า จงมีฤทธิ์ จงมีเดช จงมีอานุภาพ ทันตาเห็น และจงเป็นอธิษฐานบารมี ติดตามตัวข้าพเจ้าไปทุกภพ ทุกที่ ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเถิดสัพเพพุทธา ปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันพันธามิสัพพะโส กราบเป็นการส่วนตัวอธิษฐานจิต นะเป็นบุญเป็นกุศลที่ เราได้พา กายนี้ ใจนี้ประคองผ้าที่มีสีดุจดังทอง ขึ้นมาห่มบรมธาตุเจดีย์เพื่อจรรโลงคุณงามความดี บอกกล่าวกับเทพเทวดาผู้มีสัจใจ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองในการนี้ขอเทพเทวดาจงได้รู้เห็นเป็นพยานตามปกปักรักษาผู้มีชื่อ นี้นามสกุลนี้เอ่ยชื่อเอ่ยนามตัวเองนะพระมหาธนเดชธรรมปัญโย จงได้รับการคุ้มครองจากเทพเทวดาปกปักรักษาตลอดกาลนานเทอญสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิต่อจากนี้ไปให้ หลวงพี่หลวงน้าทุกรูปได้ ดูบรรยากาศ ทางด้านบนนี้ตามอัธยาศัยเราจะไปพร้อมกันตรงที่ศาลาสองบริเวณที่เราได้ฉันน้ำปานะตอนที่เรามาถึงใหม่ๆที่นั่นก็จะมีน้ำไว้ถวายบริการอยากได้น้ำเย็นชากาแฟเพิ่มก็พอสมควรเราก็จะได้จัดแจงจัดการในการเดินทางกลับแล้วก็ไปตระเตรียมกระเป๋าเพื่อที่จะได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมต่อที่วัดหินบักเป้ง นะจังหวัดหนองคายนะครับอาอาจจะถ่ายรูปหรือดูบรรยากาศเป็นบุญเหลือเกินเพราะว่าวันนี้ แดดจะเปรี้ยงมากโดยปกติบ่ายสองโมงสามโมงขนาดนี้นี่จะแดดจะเปรี้ยงแต่ว่า